สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเยงอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเยงก็จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เรื่องเวลานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเย้งมีคำคล้องจองพร้อมกับท่าประกอบมาให้กับเด็กๆได้ทำร่วมกันด้วยค่ะคำคล้องจองที่คุณครูเอามาฝากเด็กๆนะคะ มีชื่อว่ามือของฉันนั้นแสนวิเศษ มาดูกันนะคะว่ามือของเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างวิเศษจริงๆหรือเปล่า
เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำร่วมกันค่ะ
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกลายเป็นเจ้ากระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นอะไรเอ่ย เมียวเมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นแมงมุมไต่ขึ้นฟ้าไปเลย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นดอกไม้แสนสวยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำคล้องจองของคุณครูมีท่าประกอบง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันที่บ้านนะคะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องเวลานั่นเองค่ะ เวลานะคะก็จะทำให้เรานะคะได้รู้ว่าตอนเช้าคือตอนไหนตอนเย็นคือตอนไหนนะคะ ซึ่งตัวการที่จะทำให้เรารู้ว่าขณะนี้เป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ ก็คือเราจะดูจากนาฬิกานั่นเองค่ะ นาฬิกาจะใช้บอกเวลาให้เราได้รู้นะคะว่าเวลาไหนเป็นตอนเช้า เวลาไหนเป็นตอนเย็นค่ะ อย่างแรกเอ่ย คุณครูจะมีภาพ อ่า ดูภาพที่คุณครูยังเอาขึ้นให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพของเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของเวลากลางวันนั่นเองค่ะเด็กๆ เวลากลางวันนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตกดินนะคะ ซึ่งในเวลากลางวันก็จะมีการให้แสงสว่างแก่เราค่ะ ส่วนเวลากลางคืนก็คือจะเราจะสังเกตได้จากตอนที่ดวงอาทิตย์ตกดินจนมาถึงเช้าของอีกวันก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งในเวลากลางคืนจะมีความมืดค่ะ การสังเกตนาฬิกานะคะว่าเวลาไหนเป็นกลางวันและเวลาไหนเป็นกลางคืนนะคะ เดี๋ยวคุณครูยังจะพาเด็กๆไปรู้จักกันค่ะ
นาฬิกานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเข็มนาฬิกาค่ะเด็กๆ เข็มนาฬิกาก็จะมีทั้งหมดสามอย่างนะคะ คือเข็มสั้นจะใช้บอกชั่วโมง เข็มยาวจะใช้บอกนาทีนะคะ และตัวสีดำนี้นะคะก็คือตัวเข็มนาฬิกาที่ใช้บอกวินาทีนั่นเองค่ะ ในหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองเลย เราก็จะดูเวลาโดยสังเกตตัวเข็มสั้นและตัวเข็มยาวนะคะ ในหนึ่งวันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเด็กๆ เราก็จะเริ่มนับเวลาจากเลขหนึ่งถึงสิบสองนะคะ วนมาครบหนึ่งรอบ แล้วในรอบที่สองเราก็จะนับเลขหนึ่งเป็นสิบสาม นับไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบสี่ ค่ะ ถือถ้าถึง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ก็ถือว่าครบหนึ่งวันพอดีเลยเวลากลางวันเราก็จะเริ่มที่เข็มสั้นชี้เลขหกและเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองค่ะเด็กๆ เมื่อเข็มสั้นและเข็มยาววนกลับมาชี้ที่เลขครั้งนะคะ ก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็จะถือว่าหมดเวลากลางวันค่ะ และเวลากลางคืนก็จะเริ่มต้นขึ้นหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง หกโมงเช้านั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ มีความแตกต่างกันยังไง นอกจากที่เด็กๆได้รู้แล้ว เด็กๆก็ได้รู้จักนาฬิกา การบอกเวลาของนาฬิกานะคะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวเลขค่ะ ซึ่งทั้งหมด สิบสอง ตัวเลขนี้ก็จะแทนตัวบอกเวลาให้กับเรานั่นเองค่ะ อ่าใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูเย้งก็เลยมีเป็นภาพของนาฬิกามาฝากเด็กๆทุกคนค่ะ นาฬิกาของคุณครูเย้งนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆลองดูนะคะ นาฬิกานี้ยังไม่มีตัวเลขนะคะ คุณครูเย้งก็เลยมีกระดาษสีนะคะอยู่ในถุงแนบไปให้เด็กๆค่ะ ซึ่งในถุงนะคะเด็กๆ คุณครูเย้งนะคะ ได้เขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบสอง ตามด้านบนนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำตัวเลขที่คุณครูเตรียมไว้ให้ มาติดเป็นเวลาแต่ละช่องให้ถูกต้องนะคะ เพื่อให้นาฬิกาของเราสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีภาพที่เหลือนะคะ ให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นหนูก็ถือผลงานของตัวเอง แล้วก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย